เดินทางจากเมืองใจโท่ล่องใต้ของประเทศพม่าบนถนนหลวงสายเมาะลำไยนะครับ ก็จะไปเมืองมะละแหม่งแล้วครับ ผ่านเมืองสะเทิมหรือเมืองตะโทนจะไปเมืองซินจ๋าย จะไปเที่ยวน้ำตกแล้วก็สุดท้ายก็ไปถึงเมืองมะละแหม่งครับ นี่ครับ น้ำตกที่เมืองซินจ๋าย น้ำตกนี้เรียกว่าน้ำตกโคลนอิน โคลนอินนะครับ มีภาษาพม่ากำกับอยู่ ใครรู้ความหมายช่วยคอมเมนต์แปลมาบอกด้วยนะครับ น้ำตกนี้เป็นน้ำตกที่สวยมากเลย แล้วก็มีน้ำเฉพาะหน้าฤดูฝนเท่านั้นนะครับ ที่เมืองซินจ๋ายน่าจะมีน้ำตกอยู่สามแห่งสวยๆทั้งนั้นเลยครับ น้ำตกแห่งที่หนึ่งก็คือน้ำตกซินจ๋าย เดี๋ยวผมจะไปต่อจากน้ำตกนี้นะครับ แล้วก็น้ำตกโคลนอินนี่แหละครับ อยู่ใกล้ๆกันอยู่ที่เมืองซินจ๋าย อยู่ริมถนนหลวงทั้งสองน้ำตกเลยครับ น้ำตกที่สามเนี่ยจำชื่อไม่ได้แต่ว่าอยู่ลึกเข้าไปนะครับ ยังไม่ได้ไปครับ นี่ก็มาเล่นน้ำตกกัน นี่คือเมืองสะเทิมหรือเมืองตะโทนนะครับก่อนที่จะถึงเมืองตะโทนเนี่ยก็จะถึงเมืองสุวรรณภูมิก่อนนะครับ ตะโทนหรือสะเทิมหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าสุธรรมนวดี เคยเป็นเมืองหลวงของราชอาณาจักรมอญก่อนที่จะ ถูกครอบครองโดยพม่านะครับ ในสมัยโบราณเมืองสุธรรมนวดีเนี่ยก็คือเป็นเมืองหลวงเป็นที่เป็นแหล่งค้าขายติดต่อกับอินเดียลังกา แล้วก็ศาสนาพุทธก็แผ่มาที่นี่แหละครับเป็นที่แรกเนี่ยเมืองสะเทิมก็เป็นเมืองท้องไร่ท้องนา นี่ครับตรงนี้เขาจะมีจุดว่า Welcome to ตะโทนนะครับหรือเมืองสะเทิมนั่นเองครับท่านผู้ชมเลยจากเมืองสะเทิมไปอีกไม่นานนะครับก็จะถึงเมืองซินจ๋ายนะครับซินจ๋ายเนี่ยก็จะมีภูเขาแล้วก็มีวัดบ้านเรือนส่วนมากนะเป็นของชาวมอญที่เมืองซินจ๋ายเนี่ยนะครับมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามท่านผู้ชมและส่วนใหญ่เป็นชาวมอญนะครับก็คือที่พม่านี่ก็จะมีชาวมอญชาวพม่าชาวกะเหรี่ยงนะครับแต่ว่าชาวมอญจะอยู่ที่สะเทิมซินจ๋ายมะละแหม่งเนี่ยเยอะมากครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นวัดวาอารามที่นี่จึงเป็นวัฒนธรรมมอญเกือบทั้งหมดนะครับ ขยายความอีกครั้งมอญก็คือมอญพม่าก็คือพม่านะครับภาษาพูดภาษาเขียนไม่เหมือนกันเลยนะครับวัฒนธรรมก็แตกต่างกันเพียงแต่ว่าถ้าเราเป็นคนไทยเราก็จะเหมารวมว่าชาวพม่าแต่พวกเขาเองเนี่ยเขาจะบอกว่าเขาเป็นชาวมอญครับนี่ถึงเมืองซินจ๋ายผมจอดรถแล้วก็ดูวิวอยู่ตรงหน้าเมืองจะเห็นน้ำตกโคลนอินเนี่ยอยู่ไกลๆนั่นนะครับ หน้าน้ำตกโคลนอินเนี่ยจะเป็นวัดนะครับเนี่ยก็เป็น จุดที่วิวสวยงามมากเลยนะครับบริเวณนี้จะเป็นภูเขาสูงมีตลาดมีที่พัก มีที่พักแล้วก็มีคุกด้วยนะครับ ที่ซินจ๋ายนี่ก็จะมีคุกนะซินจ๋ายเอ่อเพราะฉะนั้น เอ่อน้ำตกเนี้ยจะสูงแล้วก็ใหญ่ เห็นแต่ไกลจากริมถนนท่านผู้ชมถ้าขับรถผ่านมานี่จะมองเห็นเลย ผมก็โอ้โหยืนมองไกลๆนี่ก็ตะลึงนะครับ สวยงามมากเลยทีเดียว ก็คิดว่าเดี๋ยวกินข้าวกลางวันริมถนนนี่แล้วเดี๋ยวจะต้องเข้าไปเล่นน้ำตกแห่งนี้ยังไม่เคยไปครับ ได้แต่ขับรถผ่านหลายรอบแล้วล่ะครับ แล้วก็มองเห็นแต่ไกลๆแบบนี้ วันนี้ต้องเข้าไปดูล่ะครับ นี่ ฮะ สระน้ำเป็นสระใหญ่เลยทีเดียวครับ บริเวณหมู่บ้านซินจ๋ายนี่แหละครับ แล้วก็เห็นน้ำตกโคลนอินอยู่ทางด้านหลัง ซูมเข้าไปนะครับ มันจะเป็นหน้าแล้งเนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมเออมันเคยเป็นเหมืองหินนะฮะคือคือเขาที่เขาระเบิดหินเอาไปทำถนนนะครับ หินสีฟ้าฟ้าชมพูนั่นแหละครับเขาก็ระเบิดหินแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ เอ่อก็จะเป็นแอ่งน้ำตกด้วยไว้สำหรับเล่นน้ำแต่ตอนนี้เขาเลิกระเบิดแล้วล่ะครับ ก็ปล่อยให้มันเป็นน้ำตกเป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวไปนะครับ แต่ว่าจะมีน้ำเฉพาะหน้าฝนเท่านั้นเองครับ บริเวณซินจ๋ายเนี่ยนะครับจะมีภูเขาสูงยอดเขาสูงสูงแหลมๆนั่นนะครับ ก็คือจะมีเจดีย์อยู่บนนั้นเขาเรียกว่าชเวซินจ๋ายแซนดอซินนะครับ ผมเคยทำคลิปแล้วแล้วขึ้นไปแล้วนะครับ บนยอดเขาสูงนั่นนะครับ สูงเสียดฟ้านั่นนะครับ จะมีชเวซินจ๋ายแซนดอซินอยู่ด้วยต้องนั่งรถขึ้นไป ไปยากกว่าพระธาตุอินแขวนอีกครับ แต่ว่าทางสูงชันแล้วก็ใช้รถต้องใช้รถแรงสูงขึ้นไปพอๆกันเลยนะครับ กับชเวซินจ๋ายแซนดอซิน นี่เป็นภาพน้ำตกที่ส่องจากริมถนนนะครับ ใช้กล้องดึงภาพเข้ามานะครับ ก็เป็นวิวที่สวยงามมากท่านผู้ชม ถามชาวบ้านเขาเรียกว่าน้ำตกอะไร ชาวบ้านก็บอกไม่รู้จะเรียกน้ำตกอะไร เรียกน้ำตกวิวสวยก็แล้วกัน วิวสวยเป็นภาษาพม่านะครับเขาบอกมาแบบนั้น แต่ว่าผมไปดูใน Google แล้วชื่อน้ำตกโคลอินนะครับ โคนอิน ถามชาวบ้านแถบนั้นว่าผมสามารถที่จะขึ้นไปชั้นบนนั่นนะครับนั่นที่เห็นเป็นวัดอยู่ด้านบนนั้นได้ไหมคำตอบก็คือได้ครับ แต่ว่าทางขึ้นนะยากทีเดียวนะครับ ก็เอาเป็นว่าเราจะกินข้าวแล้วก็จะขึ้นไปที่น้ำตกกันนะครับ แต่ว่าไปเที่ยวได้บริเวณล่างๆนะครับ ขึ้นไปบนยอดๆนั้นไม่ได้
เอาเดี๋ยวบัวขาวลองถามคนว่าเราสามารถที่จะเข้าไปบนวัดจะขึ้นไปยังไง เออนะเออ โอมินเขาไม่ใช่คนแถวนี้ อยากจะขึ้นไปมากเลยอ่ะอยากจะไปเนี่ยอยากจะไปเจดีย์อันโน้นนะหนู ครับครับ นะเห็นไหมน่ะที่หน้าน้ำตกนั่นน่ะ เออ
มีมอเตอร์ไซค์อยู่พอวันนั้นอ่ะ
เออ
ว่าอยู่ข้างบนเนี้ยไปได้
ผมมีความรู้สึกว่าอยากจะขึ้นไปบนบนภูเขาบนน้ำตกนั่นแหละครับ แล้วก็ถ่ายรูปลงมา มีแต่ภาพวิวที่มองจากข้างล่างขึ้นไปอยากมองข้างบนลงมาครับ นั่งกินข้าวเนี่ย ร้านเนี่ยอยู่หน้าน้ำตกเลย
นี่ช่วงนี้
คำว่าอยู่หน้าน้ำตกนี่คืออยู่ริมถนน มองเห็นน้ำตกอยู่ไกลๆนั่นแหละครับ ต้องเอากล้องซูมเข้ามาอยู่ห่างสักประมาณกิโลเมตรหนึ่ง ถามร้านค้าว่าจะไปเที่ยวน้ำตกนี้ได้ไหมเขาบอกได้ครับ แต่ต้องลัดเลาะเข้าไปอ่ะสรุปกินข้าวกลางวันเสร็จก็เข้าไปเลยครับ นี่เข้ามาแล้ว นั่งรถเข้าไปแล้วก็ไปจอดอยู่ตรงหน้าน้ำตกแล้วครับ แล้วเดินเท้าต่อไปอีกนิดหนึ่ง มันจะเป็นแอ่งหินเก่านะครับ แอ่งหินที่เขาระเบิดหินเบิดระเบิดหน้าผา เอาไปทำหินไปทำถนนนะครับ นี่ครับ ก็เป็นแอ่งน้ำใสมากเลยท่านผู้ชมน้ำใสสะอาดมากเลยเอ่อแล้วก็โอ้โหน่าเล่นมากท่านผู้ชม แล้วก็ไม่มีคนเลยครับ ไปที่เนี่ยเหมือนเป็นเจ้าของน้ำตกเลยเอ่อบัวขาวก็ดีใจใหญ่เลยครับ ผมไม่เคยเล่นน้ำตกแบบนี้นะ <laughs> เรียกบัวขาวก็ลงไปเล่นก่อนเลย ผมก็ถ่ายภาพให้นะครับ เมื่อมองเห็นน้ำใสสะอาดมากทั้งบัวขาวทั้งโกมินก็อดรนทนไม่ได้ ต้องลงไปเล่นน้ำกันล่ะครับ ผมเป็นคนถ่ายภาพอยู่สักพักหนึ่งก็ทนไม่ได้เหมือนกันล่ะครับ จะต้องลงไปเล่น <laughs> เพราะว่าน้ำมันใสสะอาดมากเลย แล้วก็มันไม่มีผู้คนเลยครับท่านผู้ชม เล่นราวกับว่าน้ำตกนี้เป็นของเราเพียงสามคนนะครับท่านผู้ชม จริงๆน้ำตกที่ประเทศไทยมันก็มีเยอะแยะนะครับ แต่ว่าน้ำตกสูงๆสวยๆแบบนี้แล้วไม่มีผู้คนเนี่ยเราหาไม่ค่อยเจอในประเทศไทยนะครับ และการเข้าถึงก็ง่ายมากอยู่ห่างจากถนนใหญ่ประมาณห้าร้อยเมตร รถไปจอดหน้าน้ำตกเลยครับท่านผู้ชม ก็ไม่มีผู้คนเลยครับ ก็มีร้านค้าอยู่ร้านหนึ่งเขาคิดค่าจอดรถ ยี่สิบ บาท คิดเป็นเงินไทยนะครับประมาณนั้น อดรนทนไม่ได้ละครับ ผมต้องลงไปเล่นเองซะมั่งซะมั่งแล้วนะครับ การนุ่งสโลงก็เป็นข้อดีว่ามันสามารถที่ใช้ประโยชน์ได้หลายหลายอย่างนะครับ สโลงเนี่ยมันเป็นทั้งชุดว่ายน้ำชุดนอนชุดอะไรได้หลายอย่างชุดราชการ ชุดท่องเที่ยวเอาเป็นว่ามีสโลงชุดเดียวเนี่ยไปพม่าได้ทั่วประเทศแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นงานวัดงานศพงานบวชงานแต่งนะครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่าก็ลงนุ่งสโลงลงไปเล่นน้ำนะครับ แล้วก็มาผึ่งลม <laughs> มาผึ่งลมครับนะฮะให้ดูชเวซินจ๋ายบนยอดเขาอีกครั้งหนึ่งครับ
ผมมายืนอยู่หน้าน้ำตกวิวกล้วย ตกสวยมากเลย
ถามชาวบ้านว่าน้ำตกนี้ชื่อว่าอะไร ชาวบ้านตอบว่าน้ำตกวิวป้วย มันเป็นภาษามอญครับ แต่ว่าพม่าก็มาตั้งชื่อเป็นโคลอินก็บอกแล้วนะครับว่าพม่าเนี่ยกับมอญมันคนละภาษานะครับ คนมอญนี่ก็จะพูดสำเนียงฐานภาษาคล้ายกับคนไทย เพราะฉะนั้นคนมอญเนี่ยนะครับถ้าพูดภาษาไทยเนี่ยเขาจะพูดได้ชัดกว่าคนพม่าครับท่านผู้ชม ผมก็กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ ดำผุดดำว่ายได้ออกกำลังกาย โอ้โห มีความสุขสนุกสนานมากเลยทีเดียว น้ำใสสะอาด ท่านผู้ชมผมลองชิมดูแล้วน้ำเนี่ยมีหินปูนน้อยมาก เพราะว่าน้ำตกนี้ไม่ได้ไม่ได้เป็นน้ำตกภูเขาหินปูนนะครับ ไม่มีหินงอกหินย้อย เพราะนั้นเป็นจะเป็นน้ำที่สะอาดมากเลยทีเดียวครับ ใสจนเห็นพื้นเลย เรามีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมไม่มีนักท่องเที่ยวเลย ทั้งๆที่ โอ้โห วิวมันสวยมาก ท่านผู้ชมก็เนี่ยแหละครับก็ก็ไม่เข้าใจตรงนี้ว่าทำไมไม่มีคนมาเที่ยว ทั้งๆที่มันอยู่ใกล้ริมถนนใหญ่เองครับ แล้วก็อยู่ในแหล่งชุมชนด้วย แต่ว่ามีนักท่องเที่ยวนี่มีผมสามคน แล้วก็มีชาวมอญอีกไม่กี่คนไม่ถึงสิบคนนะครับ ก็นะ เอาเป็นว่าผมนึกในใจนะ ถ้ามันอยู่แถวบางแสนพัทยา Cholburi เนี่ย โอ้โห คงคนแน่นทีเดียว ตอนที่ขับรถไปจอดก็มีจอดอยู่คันเดียวนะครับนู่นนะครับ มีนักท่องเที่ยวชาวมอญตามมาอีกประมาณ สี่ห้า คนนะครับ ก็มีเท่านี้เอง ทั้งน้ำตกอันใหญ่โตแห่งนี้ก็มีคนเที่ยวอยู่เท่านี้ ก็สวยงามดื่มด่ำเล่นน้ำตกกันอยู่นานมากครับ ตัวซีดเลยทีเดียว แล้วก็ไปต่อครับ เดี๋ยวจะไปเที่ยวอีกน้ำตกหนึ่งอยู่ใกล้ๆกัน น้ำตกที่อีกอันหนึ่งคงไม่เล่นแล้วล่ะครับ แต่จะปีนขึ้นไปบนยอดน้ำตก เรียกว่าน้ำตกซินจ๋ายครับ อ่ะ พบกันในน้ำตกหน้านะครับ สวัสดีครับ อันนี้น้ำตกโครยินครับเมืองซินจ๋ายรัฐมอญประเทศพม่าครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดถูกใจไว้ เดี๋ยวผมจะวางคลิปหน้าต่อไปจะได้แจ้งเตือนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ